ปีปีหน้าเดิน
เดี๋ยวพูดเลยมานี่ มากลางกลางกลางนู่นเลย
Project Manager ไปถ่ายรูปดูแล้วก็ทำกับดูว่า
สวยเลยฝั่งนี้สวย
พอพอนั้นเราก็เปลี่ยนเลย
ฝั่งนี้สวย
ไอตอนนี้ใช้ได้เลย มือมือไหนมือนู้นดีว่าไม่ติดก็ตรงนี้ เออเออ พี่สลับที่นี้กับอาลิสมามาลดหน่อยดีไหมนะ ส่งน้ำกลางทะเลส่งน้ำพระกลางทะเล
ว้าว Amazing เพราะความสุขขาดหวานไม่ได้
อ่าได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ พี่เป็นแมวแดงเหรอ โอ้น่ากิน
ขอบคุณครับ
สามคนเหรอ
ออนก่อน
นะคะมา
ใช่ใช่ครับมาหาครอบครัวที่สงขลาแล้วก็ มาเที่ยวที่นี่ครับ
วันหยุดสงกรานต์นี้เที่ยวกี่วันคะ
เออ สิบสามก็กลับแล้วครับใช่ครับแต่ก็มาเที่ยวมาเที่ยวก่อน ก่อนสงกรานต์เพื่อที่จะแบบว่า จะได้ไม่คนคนไม่เยอะมากครับผมแล้วก็วันวันที่สามก็กลับไปเที่ยวกับฝั่งครอบครัวของของแฟนอีกอีกทีหนึ่งครับ
เคยมาเกาะกระดานไหม
อ๋อยังไม่เคยครับ
เป็นยังไงบ้างคะเรา
อ๋อสวยมากแล้วก็ประทับใจมากครับผม
แล้วทางทททแจกน้ำแข็งใสรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอากาศร้อนแล้ว
โอ้จริงๆดีเลยครับถือว่า work เลยครับจะได้แบบว่าดับร้อนไปด้วยครับใช่แล้วก็มีเอ่อผมได้เคสมาด้วยก็ถือว่าดีมากครับเข้ากับสถานสถานการณ์สงกรานต์มากๆเลยครับถือว่าช่วยเผื่อ save เอ่อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยครับผมครับ
ก็สำหรับนะคะ งานสงกรานต์ประเพณีขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังนะคะเราก็จะมีจัดกิจกรรมสงกรานต์ชาวเกาะที่เกาะกระดานนะคะเราสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่นะคะซึ่งวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ สามพัน คนต่อวันนะคะได้มีโอกาสนะคะสรงน้ำพระกลางทะเลอันดามันแล้วก็เติมความสดชื่นความสดใสจากท้องทะเลที่เป็นชายหาดที่ดีที่สุดก็คือที่เกาะกระดานเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็เติมความเย็นความชื่นใจหวานฉ่ำด้วยนะคะ หวานเย็นที่เรามาเสิร์ฟถึงเกาะนะคะก็จะมีหน่วยงานที่สนับสนุนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะคะสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรังสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวทั้งสามสมาคมค่ะ เรานะคะเสิร์ฟความ เย็นฉ่ำนะคะแล้วก็พิธีสงกรานต์นะมาเที่ยวที่นี่แล้วนะคะท่านจะไม่พลาดที่จะสามารถรดน้ำดำหัว ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็สรงน้ำพระที่ เกาะกระดานกลางทะเลอันดามันค่ะ ค่ะสำหรับนะคะกิจกรรม สงกรานต์ชาวเกาะนะคะที่จัดที่เกาะกระดานนี้เราจะแจกน้ำแข็งใสตั้งแต่วันแรกก็คือวันนี้นะคะวันที่สิบสองนะคะทุกคนที่มาที่นี่นะคะเราแจกน้ำแข็งใสห้าร้อยถ้วยค่ะแล้วก็วันที่สิบสามนะคะอีกห้าร้อยถ้วยเพราะฉะนั้นนะคะมาวันนี้พรุ่งนี้นะคะสามารถที่จะสรงน้ำพระพุทธรูปกลางทะเลอันดามันแล้วก็รับน้ำแข็งใสคลายร้อนนะคะจากการเล่นน้ำผ่อนคลายนะคะได้ภาพสวยจากการเดินทางท่องเที่ยวที่เกาะกระดานจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้คาดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจำนวนเท่าไหร่ได้คะ
สำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะวันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกนะคะเมษายนนี้อัตราการเข้าพักของ จังหวัดตรังอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าพักผ่อนนะคะเต็มพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น เกาะมุกนะคะเกาะลิบงนะคะเกาะ กระดานแล้วก็เกาะสุกรนะคะสำหรับที่พักแต่ในตัวเมืองนั้นนะคะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางกลับบ้านแล้วก็นะคะนักท่องเที่ยวที่เข้าพักในโรงแรมค่อนข้างจะคึกคักร้านอาหารนี่นะคะทุกร้านเต็มนะคะด้วยความที่แบบว่าตรังเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอาหารนะคะเก้ามื้อเด็ดเสร็จที่ตรังเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อมากลับบ้านมาแล้ว สี่ห้า วันในช่วงสงกรานต์นี้นะคะทุกคนก็จะมาไหว้พระนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลี้ยงสังสรรค์กันในครอบครัวสุดท้ายนะคะเขาจะมีจัดเลี้ยงสังสรรค์กันในแก๊งนะคะ สังสรรค์ในหมู่คณะเพื่อนฝูงนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะโรงแรมหลายที่นะคะร้านนะคะโรเกะร้านอาหารนะคะ ก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ คาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวในช่วงห้าวันนี้ไม่ต่ำแต่ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับเกาะกระดานนะคะยังเป็นแม่เหล็กนะคะในการเพื่อดึงนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในทะเลอันดามันนะคะ ก็ยังเป็นแม่เหล็กที่สามารถที่จะกระจายนักท่องเที่ยวไปไม่ว่าจะเป็นถ้ำมรกตนะคะเกาะมุก เกาะเกาะไหงนะคะแม้กระทั่งเกาะลันตานะคะ ก็เป็นเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวที่พักที่เกาะลันตา ก็มาท่องเที่ยวทะเลตรังมาทัวร์สี่เกาะนะคะหนึ่งใน destination ที่ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวจากจังหวัดตรังหรือจากจังหวัด กระบี่เองนะคะ ก็จะเดินทางมา เที่ยวแล้วก็สรงน้ำพระที่เกาะกระดาน ซึ่งเป็นชายหาดที่ดีที่สุดค่ะ